เกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้คือการเกี่ยวข้าวด้วยมือเนาะนี่เนาะ ซึ่งปัจจุบันนี่ก็หาเบิ่งยากแล้วเด้อค่ะ หายากอยู่นะคะ เพราะว่าส่วนมากนิยมเกี่ยวด้วยรถสีนวดข้าว ปิดจ็อบมื้อนี้ตินี่ เด้อค่ะนี่ อันนี้ ข้อยละย้านหมู่เจ้าแล้วก่อนว่าซั่น <laughs> เพราะว่าข้อยว่าสิมาถ่ายอยู่แล้วน่ะนะ
แล้วง่ายกว่าพูด ผู้อื่นผู้นี้ยัง
สิไปพากเอาใหม่ดอก
มื้ออื่นก็มาถ่ายอีกแน่นั่น ปลาโนน่ะ
เอาเนาะ นาโนตัว
นาโนเลยอะ
นั่นแหละเขาเรียกว่านาโน
พรุ่งนี้นำเสนอนาโน
ใช่
นาโนนะคะ
ยายเจ้าจำได้บ่ ผู้ใดจำได้ ข้อยเฮ็ดนาปีแรกก็จั่งซั้นล่ะ ได้ 12 ถุงนั่น เบิดทุ่งนั่น
พ่อแม่พี่น้อง
บุ้ย
นาโนบ่ทันเบิดสมัยเด้อค่ะ
นาโนก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างว่าติ <laughs> เอ้ยเนาะ บ้านเฮาก็ส่วนมากก็ใช้รถเนาะ ข้อยถ่ายใกล้ก็บ่ได้ ข้อยย้านเขาว่าเห็นเกี่ยวอีก แต่ว่าสิให้เฮาถ่ายหยัง คันบ่ให้เห็นเกี่ยวก็ได้
บ่ให้เห็นเกี่ยวสิว่าแนวใดบัด
ถ่ายไกลๆ นี่แหล้ว เห็นพอแวบๆ แวบๆ
เอาหยังเกี่ยวสิบ่ว่าสิซุมเบิ่ง
เด็ดเขา
เขาสิว่าเด็ดเอาเด้
เด็ดเอาเขาเนาะ
ไปหาปลาขอนบ่นั่นสิ
มันก็ต้องให้เห็นเกี่ยวส่วน เพราะมันเกี่ยวเขาแม่
พูดถึงว่ามันรายละเอียดคักอยู่เด้ หาปลาจั่งซี้ก็ยังยากแหม ก็สิว่าเฮาไปทำลายชีวิตสัตว์อีก โอ้ย สูบ่กินปลาบ่ฝรั่งนี่หวะ อีหลี
เว้านำฝรั่งนี่เว้ายากเว้ย
ใช่ เห็นบ่ อันไปเอาเหยาะปลาเต้นสวดสวดอยู่ เฮาก็อยากถ่ายให้หมู่เบิ่งก็บ่ได้
ขอเสียงนะครับ
พุ้น โอ้ย เจ้ามาหาเสียงเบอร์ใด
เสียงมันใหญ่ ได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เสียงแหบ เสียงแห้งหมดแล้ว
กาแฟหมดฤทธิ์แล้วอาจารย์เอ้ย
เออ กาแฟปลอมบ่
กาแฟปลอม
โอ้ย บ่ท่าได้ มีไงสิเอากาแฟปลอมมาให้หมู่กินนี่ นอนเกี่ยวตัวคันว่าซั่น
เกี่ยวจะคนแน่ว่าติ ตีลังกาเกี่ยวติ
เอา มันกดปิดหม่องใดบัดนี้